โรงแรมเล็กๆนะครับ ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ห้องนะครับ ก็มีอาหารเช้าได้นะครับ ส่วนใหญ่เลยเนี่ยนะ ที่ผมจะคุยให้ฟังเนี่ยโรงแรมเล็กๆเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เลยจะตัดสินโดยการไม่มีอาหารเช้านะครับ ไม่มีอาหารเช้าไม่มีบริการลูกค้าแล้วใช้เรื่องของราคาเข้ามาเล่นนะครับ เอาราคาเนี่ยเข้ามาเล่นในเรื่องของการขายห้องนะครับ ผมบอกนะ การตลาดในเรื่องของอาหารเช้าเนี่ยสำคัญมากเลยนะ มันเป็นหนึ่งช่องทางที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยเป็นคนตัดสินว่าโรงแรมเนี่ยของคุณเนี่ยเขาจะมาใช้บริการหรือเปล่า เขามีจุดคุ้มทุนหรือเปล่า จุดขายคุณอะไรนะครับ โรงแรมเล็กบางทีคิดว่า เอ๊ะทำไมฉันไม่ทำอาหารเช้าเพราะต้นทุนมันสูงไงอ่ะโอเค ผมยอมรับนะ แล้วเดี๋ยวคุยให้ฟังทำไมต้นทุนมันสูงก็คือหนึ่งการที่เปิดครัวหนึ่งครัวเนี่ยนะครับ เอาแค่บุคลากรก่อนเลยนะครับ บุคลากรของคุณเนี่ยต้องใช้กี่คนนะครับ บุคลากรของคนต้องใช้กี่คน ผมไม่พูดถึงร้านอาหารที่เป็นโรงแรมที่ทำอาหารเย็นด้วยนะนะครับ ผมขอเอาแค่แมตช์เดียวนะครับ ในเรื่องของอาหารเช้านะครับ ผมที่ทำอยู่เนี่ย ผมใช้คนแค่สองคนนะครับ ผมใช้คนแค่สองคนเลยนะครับ อาหารเช้าถามว่าหลักสูตรของอาหารเช้ามันจำเป็นไหมที่จะต้องแหมมีทั้งเจ็ดอย่าง มีทั้งไข่ดาว ขนมปังมีบอกตรงเลยนะทำโรงแรมสมัยนี้นะครับ ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นเลยนะว่าคุณจะต้องแบบแพลตฟอร์มโรงแรมเข้ามาอย่างไง ไม่ต้องคนที่เป็นผู้บริหารนะครับ ต้องรู้จัก decorate เป็นนะครับ decorate เป็นรู้จักดัดแปลงเป็นสมัยเนี้ยคุณไปดูเลยโรงแรมเขาจะมีกิมมิคเล็กๆอ่ะถูกไหมฮะใส่อันนี้จานหนึ่งอันนี้จานหนึ่งแล้วค่อยๆขยันเติม ขยันดูแลลูกค้า ถ้าเป็นสมัยก่อนโอเคเลย hot dish ใหญ่ ๆ เลยนะครับ ที่ใส่อาหารนะครับ ใหญ่ ๆ เลยนะโอเควางว่าจะต้องเป็นจืดอะไรอย่างนี้เท่านี้เท่านี้ set up ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นเลย คุณมีกิมมิคเล็ก ๆ ให้เหมาะสมกับโรงแรมของคุณฉะนั้นอันนี้ผมทำยังไงนะครับ ประสบการณ์ผมเลยนะ ผมทำยังไงโรงแรมห้าสิบห้องห้าสิบห้องสี่สิบกว่าห้องห้าสิบห้าสิบห้อง ผมทำใช้ลักษณะพนักงานคนเดียวเป็นกุ๊กนะพนักงานคนเดียวเลยเป็นกุ๊กเลยนะทำอาหารเซต เอ บี เอฟ อย่างเดียวเลยนะครับ ผมทำ เอ บี เอฟ อย่างเดียวเลยก็คือ คือเราก็เข้าใจว่าโรงแรมเราเนี่ยไม่สามารถทำอาหารหลากหลายได้ เพราะฉะนั้นผมจ้างอะไรบ้างผมจ้างพม่า พม่าคนเดียวแล้วผมมาสอนนะครับ ที่ปรึกษาที่สมุยมาสอนอ้าวคุณทำ เอ บี เอฟ อย่างนี้นะ ให้ทำก๊อปมาเลยนะครับก๊อปอย่างนี้แล้วลักษณะของการจ่าย เอ บี เอฟ ตอนเช้าเนี่ยผมไม่ทำเลยโอเค คุณมาถึงตอนหกโมงคุณทำไปเลยสิบจาน เราจะรู้ช่วงอยู่แล้วไงว่าลูกค้าเนี่ยนะครับเขาจะเข้ามาทานอาหารเช้าตอนประมาณสักกี่โมง ส่วนใหญ่ก็เจ็ดโมงกว่าประมาณแปดแก่เก้าโมงแล้วก็จะเริ่มซาละคราวนี้การ run อาหารโอเค คนเดียวมันอาจจะไม่ทันไม่ใช่วิธีนี้ มันอยู่ที่การ manage การบริหารของคุณ แล้วคุณทำไงนะครับ ก็ทำเลยเช้าปุ๊บสิบจานลูกค้ามาออกหนึ่งทำเพิ่มหนึ่งออกสองทำเพิ่มสองเขาเรียกว่าวิธีการ run stock ใช้วิธีการ run stock มา run อาหารนะครับ แล้วคราวนี้อ่ะโอเค เป็น à la carte ผมใช้ไม่เพิ่มเติมมีสามโต๊ะโต๊ะหนึ่งโต๊ะเป็นเครื่องดื่ม เครื่องดื่มจำเป็นไหมต้องเป็นน้ำส้มไม่จำเป็นเราบอกเลยนะ เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาแพลตฟอร์มจ๋ามาขนาดเดี๋ยวนี้โรงแรมคุณต้อง decorate เป็นนะครับ decorate ดัดแปลงเป็นให้เป็นต้นต้นทุนที่ต่ำแต่คุณภาพยังสูงอยู่ หรือยังได้อยู่นะครับ เป็นน้ำอัญชันน้ำตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยโอ้ฝรั่งว้าวเขากินน้ำส้มบ้าง ใครก็ซื้อน้ำส้มกินได้ แต่น้ำพวกนี้มันไม่ได้หากินง่ายๆนะครับ เอาตรงนี้เข้าไปดัดแปลงมีโต๊ะชุดกาแฟอ่าโต๊ะหนึ่งอีกโต๊ะหนึ่งเป็นโต๊ะผลไม้เบเกอรี่อ่าผลไม้ก็ไปดูตามคอร์สของคุณนะครับ ผลไม้สองอย่างเบเกอรี่สองอย่างนะครับ แล้วก็เป็นโต๊ะคอนเฟลกที่มันต้องมีอยู่แล้วนะครับ โต๊ะคอนเฟลกที่ปิ้งขนมปังไหมฮะมันเป็นอะไร โต๊ะเล็กๆ ถามว่าของพวกนี้เก็บได้ไหมเหลือเก็บได้นะครับ ไม่ได้เหลือทิ้งถ้าเป็นอาหารแบบบุฟเฟ่ต์เหลือเหลือทิ้ง แต่คุณอย่าลืมเทคนิคที่หนึ่งผมทำเป็น à la carte จานลูกค้าทุกคนมาเป็น เอ บี เอฟ หมด เวลาลูกค้าเช็คอิน พนักงานส่วนหน้าผมจะแจ้งเลยนะ เป็น เอ บี เอฟ นะคะ American Breakfast นะครับ Posh Buffet และ Buffet มีอะไรบ้างนะครับ ไม่เดินเร็วลูกค้า complain เลย ไม่เคยเดินลูกค้า complain เลยเรื่องอาหารเช้า เราจัดจานให้สวยๆของ เอ บี เอฟ ให้เหมาะสม จานก็ใช้ประมาณ สิบ นิ้วอ่ะจาน สิบ นิ้วสีขาวนะครับมีช้อนส้อมมีอะไรวางให้ถูกที่ แล้วก็การ decorate ห้องอาหารให้เหมาะสม สร้างบรรยากาศให้เป็นตอนเช้าอ่ะนะครับ สร้างบรรยากาศมีเสียงเพลงเบาๆคลอๆสร้างบรรยากาศให้มันบิวไม่ใช่ ไม่ได้สร้างบรรยากาศอะไรเลย มีโต๊ะวางแล้วอยากไปนั่งกินตรงไหนไม่ใช่ โรงแรมมันจะต้องมี texture มีมุมเข้าไปแล้วลูกค้าสัมผัส มันได้มากกว่าตรงนั้นนะครับ ลูกค้าสัมผัสห้องอาหารแล้วแหมมันน่านั่งจังเลยนะครับไม่ใช่ไปสัมผัสไม่มีอะไรเลยแห้งๆดอกไม้สักดอกก็ยังไม่มีหรืออะไรเนี่ยกิมมิคเทคนิคที่ทำให้เขามีความรู้สึกว่า โอเคน่ารักมาก อย่างผมเนี่ยนะครับผมเอาแก้วน้ำแก้วไวน์แล้วก็ดอกไม้พลาสติก ใส่เทน้ำมันก็เป็นดอกไม้ลอยในแก้วน้ำวางๆไว้อย่างเงี้ยนะครับทำโรงแรมต้องเป็นคนที่มี mindset ในเรื่องของเทคนิคค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ รู้จักดัดแปลงเป็นอย่าเอาแบบฉบับต้นๆเดี๋ยวนี้มันเริ่มเปลี่ยนกันไปหมดแล้วนะครับ มันเริ่มเปลี่ยนมันไม่ใช่สมัยก่อนแล้วนะครับ อาหารเหมือนกันนะครับ อาหารเหมือนกันแล้วแต่โรงแรมถ้าโรงแรมที่มัน high หน่อยห้องเยอะหน่อยแน่นอนเขาก็โอเค แต่ตอนนี้ผมกำลังแนะนำในเรื่องของโรงแรมเล็กทำได้ไหมทำได้ทำเป็น à la carte เอ บี เอฟ เลย วันนี้อาจจะเป็น เอ บี เอฟ ก็ได้พรุ่งนี้อาจจะเป็นข้าวผัดก็ข้าวผัดทั้งหมดเลย นะครับแต่แนะนำว่าคุณต้องแจ้งลูกค้าก่อน นะครับแจ้งลูกค้าก่อนเวลาเช็คอินพรุ่งนี้เราเป็นเมนูนี้นะคะได้แต่ผมเคยทำแล้วเปลี่ยนทุกวันทุกวันคราวนี้มันจะมีปัญหาเรื่องของการต้นทุนนะครับบางทีมันเหลือ นะครับมันเหลือผมก็เลยใช้ เอ บี เอฟ ทั้งหมดผมเปลี่ยนทำมาแล้วนะเอาวันนี้ข้าวผัดพรุ่งนี้ข้าวอบสับปะรดพรุ่งนี้สปาเกตตี้ทำมาแล้ว นะครับทำมาแล้วนะครับแต่พอสรุปแล้วเนี่ยเป็น เอ บี เอฟ ยาวสุด นะครับยาวสุดเลยนะครับนี่หมายถึงโรงแรมเล็กและในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวนะนะครับแต่ถ้าเป็นโรงแรมเศรษฐกิจเนี่ยเขาจะเป็นแพลตฟอร์มของเขาเลยอยู่แล้วนะครับตรงนี้ไม่ใช่แต่โรงแรมแหล่งท่องเที่ยวมันมีขึ้นมีลงคุณต้องมี adapt apply ดัดแปลงต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นแต่ถ้าเป็นโรงแรมในเขตเศรษฐกิจโรงแรมในเมืองแน่นอน คนไทยอ่ะ นะครับคนไทยอาเกมีแกงจืดมีข้าวต้มมีอะไรเงี้ยแต่แล้วแล้วแล้วก็ถ้าเล็กหน่อยก็จัด hot dish เล็กหน่อยนี่เป็น step ของมันอยู่แล้วนะครับมันจะเป็น step ของการทำอาหารโรงแรมอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยครับก็จะแนะนำเป็นอย่างนี้ถ้าโรงแรมเล็กบางทีตัดสินใจโดยการไม่มีอาหารเช้าเลยบอกเลยนะจุดขายคุณมันมีนะครับจุดขายอาหารเช้าลูกค้าเป็นตัวเลือกเหมือนกันเป็นเรื่องการอาหารเช้าเป็นการตลาดถามว่า cost สูงไหมไม่ได้สูงเลยนะครับไม่ได้สูงเลยเป็นเลือกดีๆนะครับเป็น manage ดีๆบริหารจัดการดีๆของผมนะห้าสิบห้องผมใช้คนสองคนคนทำกับข้าวหนึ่งคนเก็บจานหนึ่งคนเคลียร์จานหนึ่งคนแค่นั้นเอง นะครับมันอยู่ที่อะไรเราอยู่ที่ฝึกพนักงานเรายังไง นะครับเราฝึกพนักงานไงสอนเขายังไงนะครับคนที่เป็นผู้จัดการหรือคนที่เป็น manage โรงแรมของคุณเนี่ยเขาบริหารจัดการยังไง ไอ้ที่บอกว่าคนไม่พอแล้วก็จะเอาคนมาคนไม่พอผมจะเป็นคนบริหารที่ไม่เป็นอย่างนั้น นะครับผมจะใช้คนให้คุ้มค่าที่สุดแต่ไม่ได้แบบไปใช้โหดเขาแบบ จนมันมูลค่าค่าจ้างกับงานเขาเยอะไม่ใช่นะครับเหมาะสม เอาตามเหมาะสมและคุณภาพที่เขาทำแต่ถ้าคุณไม่ฝึกไม่สอนเขาคุณก็จะมีปัญหาเนี่ยผมใช้แค่สองคนจริงเรื่องจริงนะครับเรื่องจริงๆจากประสบการณ์เลยนะครับโรงแรมไปไม่มีอะไรเลยเอาโอเคเป็นช่วงหน้าหายเราต้องมีเพราะมันเป็นการแข่งขันแล้วยิ่งเข้าไป Genius ด้วยเอาเกคุณรู้อยู่แล้วมันต้องโดนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นโรงแรมเล็กมีนะมีนะครับทำตามความเหมาะสม นะครับทำตามลูกค้าทำตามราคาห้อง แต่เทคนิค คือรู้จักเลือกอาหารให้เป็น เอาอาหารที่ภาพมันสวยๆอ่ะ ไม่ใช่อ่ะง่ายๆผัดซีอิ๊ว <laughs> ข้าวผัด เอแกงจืดมันไม่ใช่นะมันไม่มีมันไม่มี texture ไงมันไม่มีเทคนิคมันเห็นเห็นรูปอาหารแล้วมันไม่สวยแต่ที่ผมเลือก เอ บี เอฟ มันมีไข่ดาวมีการไข่ดาวไส้กรอกหรือขนมปังพอมันวางแล้วมีหัวจานอย่างเงี้ยพอมันวางแล้วจานมันสวย นะครับให้เลือกอย่างนั้นและวิธีการจัดจานที่จะไปเสิร์ฟลูกค้าแบบจานเดียวนะ คุณต้องมีเทคนิคการจัดด้วย ไม่ใช่ไม่จัดอะไรเลยไปวางวางมันก็ไม่สวย เข้าใจไหมโรงแรมมันต้องดูเรื่องพวกนี้ด้วยว่า สวยนะ สัมผัส นะครับ touch point ผมบอกแล้ว ลูกค้าต้องสัมผัสและมีความรู้สึกที่ดีทุกๆอย่าง ให้คุณให้ลูกค้ากินอาหารเช้าแบบจานเดียวเขาเรียกว่า à la carte แต่เวลาลูกค้าได้รับจานแล้วอะลูกค้าเห็นเป็นยังไง โอ้น่ากินจัง มีการจัดตาแตงเรียงมะเขือเทศแบบสวยงาม คือเทคนิคพวกนี้คุณเอาเข้าไปช่วยในเรื่องของสีสันของอาหารของคุณได้เลย นะครับ ได้เลยจริงๆนะครับ ไม่ใช่ไม่ทำอะไรเลย บอกว่าทำแล้วไม่ใช่นะครับ อาหารหรือทุกอย่างในโรงแรมต้องรู้จักมีกิมมิค มี texture ลูกค้าสัมผัสแล้ว ลูกค้ามีความรู้สึกยังไงให้แก้วน้ำก็ด้วยเถอะนะครับ แก้วน้ำเนี่ยลูกค้าเนี่ยนะครับ ผมนะแก้วน้ำนะครับ แก้วน้ำผลไม้ผมก็จะเป็นแก้วจูดแก้วน่ารักน่ารัก นะครับ ไม่แพงบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้ของพวกนี้ไม่แพง ถ้าคุณรู้จักหาไม่แพงล้านยี่สิบเยอะแยะไป ผมจะอย่างนี้จริง ๆ ลูกค้าเวลาเขาสัมผัสนะครับเขาไม่ได้สัมผัสถึงขนาดนั้น นะครับเขาไม่ได้สัมผัสถึงขนาดนั้นบางโรงแรมผมจะต้องไปซื้อแบบ แก้วน้ำแบบต้องเป็นโอเชียนอย่างเงี้ย ไม่ผมไม่ได้ถึงขนาดนั้น ผมเอารูปลักษณ์แต่ราคาที่ถูก คนที่แต่งโรงแรมเป็นเทคนิคโรงแรมเป็น คุณต้องหาของถูก แต่เก๋เป็น เอาเก๋ๆ ลักษณะเก๋ๆดีไซน์ ดีๆ แต่ของถูกเยอะแยะไป นะครับ ผมเนี่ยใช้บริการร้านยี่สิบประจำพวกแก้วพวกเขาจะมีแก้วหลายหลากถูกไหมนะครับไม่งั้นเวลาคนไปซื้อแล้วไปซื้อได้ทีน้อยๆไม่จำเป็นต้องเยอะเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเยอะเลย ถ้าคุณจะไปซื้อแบบโรงแรมใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันต้องซื้อทีเยอะ นะครับ มันต้องซื้อทีเยอะ ของถูกแต่โรงแรมแพงเพราะฉะนั้นการทำโรงแรมหรือเทคนิคในเรื่องของการทำอาหารเช้านะครับ คุณต้องมีเทคนิคในการทำ ดัดแปลงเป็นนะครับ ไม่จำเป็นผมบอกเลยขอร้องนะ ไม่จำเป็นต้องใช้สูตรเดิมๆมาใช้ นะครับ จะต้องมีไอ้นี่ไม่จำเป็น นะครับ อยู่ที่คุณ decorate เลยว่า ฉันโรงแรมประมาณนี้ ฉันจะให้กินแบบนี้ แต่กินยังไงที่ทำให้ลูกค้ามีความรู้สึกว่ามาสัมผัสห้องอาหารของคุณแล้วเนี่ย มันไม่รู้สึกน้อย มันรู้สึกเออ น่ากิน ให้ฉันจานเดียว แต่จะมันก็แหมแค่ข้าวต้มข้าวต้มอ่ะสมมติข้าวต้มอ่ะถ้าผมเป็น decorate ผมจะทำยังไง ผมต้องมีจานรองสีขาว ถ้วยข้าวต้ม ช้อนซุป ช้อนข้าวต้มอ่ะเป็นช้อนแบบเก๋ๆหน่อยอ่ะถูกเหมือนช้อนซุปหางยาวอ่ะ ไม่ใช่เป็นช้อนสั้นแบบที่เรากินแตงกับสีขาวเลิกเหอะนะ แล้วที่ตรงจานวางเรียงอะไรหน่อยไหมน่ารักน่ารักอ่ะให้เป็นกิมมิคนิดหน่อยคือเทคนิค มันอยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนเลยนะนะครับ ไม่ใช่อ่าโอเค จานข้าวผัดก็จานข้าวผัดช้อนส้อมก็ช้อนส้อมไม่ใช่ โรงแรมต้องมีเทคนิค ต้องมีกิมมิคต้องมี texture ต้องมีสัมผัส ลูกค้าสัมผัสในสิ่งที่เราทำแล้วเนี่ยนะครับเขารู้สึกยังไง นะครับเขารู้สึกไงเราทำแล้วรู้สึกไงโต๊ะบุฟเฟ่ก็ไม่ใช่จะล้วนโล้นมันต้องมีอะไรดอกไม้มีกิมมิคลักษณะ texture ของโรงแรมคุณที่เขาเห็นแล้ว โอ้โอเค ผมเอาเทียนไปวาง ตอนเช้าเทียนวางมีดอกไม้ลอยอ่านเก๋ๆแก้วเก่าแก้วไวน์แก้วเก่าๆผมเอามาใช้อย่างนี้จริงๆนะครับแก้วเก่าๆแก้วที่มัน reuse แล้วมันแก้วที่มันเป็นฝ้าแล้วมันเคลียร์ไม่ได้แล้วเนี่ยก็มาใช้ตกแต่งนะครับธรรมดานะแต่ว้าวลูกค้าโอ้น่ารักบรรยากาศมีแสงเทียนวางไว้กี่บาทอะเทียนสองบาทได้มั้งนะครับได้ทั้งวันนะครับเนี่ยคือเทคนิคในการทำอาหารเช้าโรงแรมเล็กทำอาหารเช้าได้นะครับนะครับเอาไปทำเอาเทคนิคที่ผมบอกเนี่ยไปทำนะครับไม่จำเป็นอย่าไปคิดเยอะนะครับอย่าไปคิดโอ้อาหารเช้าต้องแบบไม่จำเป็นนะครับอยู่ที่ decorate อยู่ที่ผู้บริหารของคุณที่คุณจ้างเขามานะคุณให้โจทย์ก็เลยแต่ผมก็ไม่ได้ให้โจทย์นะผมทำเองฉันต้องมีอาหารเช้าฉันจะให้คอร์สคุณเท่านี้คนเป็นผู้บริหารโรงแรมที่คุณจ้างมาเขาต้องทำได้นะครับเขาต้องทำได้โดยหน้าที่ของเขาหรือหน้าที่ผมผมต้องทำตามโจทย์เจ้าของกิจการให้ได้หรือบางทีผมก็ create เองนะครับ create เองแต่สิ่งที่ต้องคำนวณคือหนึ่งสภาวะของต้นทุนกับรายได้ต้องสอดคล้องกันนะนะครับไม่ใช่ทำแล้วโอ้โห over cost ไม่ได้เหมือนกันนี่คือนักบริหารจริงนะครับหากชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วผมจะเอาคลิปในเรื่องของเทคนิคในเรื่องของการบริหารจัดการโรงแรมและงานบริการนะครับมาให้ท่านอีกนะครับส่วนติดตามผมติดตามได้ที่เพจที่ปรึกษาการโรงแรมขอบคุณมากนะครับสำหรับที่เป็นกดติดตามแล้วก็ไปคอมเมนต์ในเพจเกี่ยวกับโรงแรมผมจะลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับให้เรื่อยๆให้เป็นศึกษากันส่วนในคอร์สนะครับก็เดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่มกลุ่มเฉพาะนะครับสอนคอร์สอะไรตอนนี้ยังเหล่านะนะครับก็ค่อยๆจะทำคอนเทนต์มาให้ค่อยๆทำคอนเทนต์มาให้ส่วนใครจะปรึกษาอะไรคอมเมนต์มาได้เลยครับนะครับคอมเมนต์มาได้ตามช่องนี้เลยนะครับส่วนวันนี้ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ